โอ้ของพ่อของหวานครับพี่น้อง ของบ่ โอ้โห ของปลาม่วงพ่อม่วง อื้อหือ ออกบ่ได้ โอ้โห โอ้ยมันไงนะครับ หมานหมานหมาน อ้อได้ของหวานนะครับอากาศร้อนๆ กับม่วง โอ้โหนี่หน่วยหนึ่ง พออีกแล้วหน่วยหนึ่ง เนี่ยโอ้หน่วยนี่สุกจนสิล้นต้น จนล้นขวัญนะครับจนเหี่ยวล่ะ อ๋อ หมานหมาน ครับ ย่างเบิ่งสวนมะม่วงครับปอกมะม่วงสุกสองหน่วย มะม่วงดิบก็ได้อยู่ครับสองหน่วยอยู่ในเป๋าส่ง เจ้าเก็บบ่เบิด โอ้หมานแล้วครับ มันเป็นพุ่มมันหก เนี่ยบ่เห็นเก็บบ่เบิดครับ เป็นมะม่วงอยู่สวนติดกันครับ เวลา มะเขือเทศเบิด สวนผมเฮ็ดมะเขือเทศเนาะมะเขือเทศเบิดก็สิ บักม่วงก็สิใหญ่พอดีบาด เพิ่นก็สิให้มาซอยงานเก็บบักม่วงครับ พอ พอหน่วยดิบอีกแล้ว เอาหน่วยดิบไปกินส้มครับ โอ้โห เสียงนัวๆแท้ โอ้ได้ม่วงไปยำ อยากกินยำมะม่วงพอดีเลย แซ่บๆ ครับ หมานๆครับพี่น้อง ว่ามีอีกว่าจักหน่วย ถ้าเขาไปข้างล่างนี่เห็นโน่นนะ เก็บบ่เบิดดอก หุ่นหล่นถิ่มเต็มอยู่คน นกเจาะ แต่เสียดาย เออหุ่นมองไง นกเจาะกิน นกเขาหลายหลายพี่น้อง มีห้างนกเกือบทุกต้นเลย ไป ได้ส่ำนี้ละ